สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ KOOLCHAN ก็นำความรู้ใหม่ๆมาให้กับนักเรียนอีกแล้ว ตอนที่แล้วเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับที่มาของราชาธิราช วันนี้เราจะมาเจาะลึกเนื้อหาในตอนสมิงพระรามอาสากัน ถ้านักเรียนพร้อมแล้วก็ไปกันเลย ราชาธิราชตอนสมิงพระรามอาสา เริ่มต้นกล่าวถึงพระเจ้ากรุงต้าฉิง มีทหารเอกชื่อกามณี เก่งในการแทงทวนดุจเทพพยดาก็ว่าได้ พระเจ้ากรุงจีนต้องการทอดพระเนตรการต่อสู้แทงทวน จึงอยากหาทหารที่มีความสามารถทัดเทียมสู้กับกามณีได้ เหล่าเสนาจึงแนะนำว่าที่กรุงรัตนบุระอังวะ อาจจะมีทหารกล้าอยู่ เพราะกรุงอังวะยังอยู่ระหว่างการทำสงคราม อาจมีทหารที่มีฝีมือดี เป็นคู่ประลองกับกามณีได้ พระเจ้ากรุงจีนจึงยกพลพยุหเสนามากรุงรัตนบุระอังวะ ซึ่งมีการเปรียบเทียบความยิ่งใหญ่ของกองทัพกรุงจีนว่า อุปมาดังฝนตกห่าใหญ่ ตกลงน้ำนองท่วมป่าไหลเชี่ยว มาเมื่อวสันตฤดูนั้น หาสิ่งใดจะต้านทานไม่ได้ เมื่อขบวนทัพเคลื่อนถึงกรุงอังวะ พระเจ้ากรุงจีนจึงให้โจเปียวนำพระราชสารพร้อมเครื่องราชบรรณาการไปถวายให้พระเจ้าฝรั่งมังค้อง เพื่อขอเจรจา ซึ่งในพระราชสารได้แสดงความปรารถนาของพระเจ้ากรุงจีนคือ ต้องการดูทหารขี่ม้ารำทวนสู้กัน โดยมีเงื่อนไขว่าหากฝ่ายทหารกรุงอังวะแพ้ก็ให้ยอมยกเมืองให้กรุงจีนเสีย แต่ถ้าฝ่ายอังวะชนะ ฝ่ายกรุงจีนจะยอมถอยทัพกลับไป พระเจ้าฝรั่งมังค้องจึงปรึกษาเหล่าเสนาพฤทธามาตย์เพื่อที่จะหาคนไปสู้กับกามณี แต่ก็ไม่มีใครกล้าอาสา พระเจ้าฝรั่งมังค้องจึงป่าวประกาศหาคนออกอาสาสู้กับกามณี หากชนะจะมอบตำแหน่งมหาอุปราชพร้อมยกพระราชธิดาให้ ฝ่ายสมิงพระรามซึ่งอยู่ในคุกได้ยินเรื่องราวทั้งหมด จึงคิดอยากออกไปสู้กับกามณี เพราะคิดว่าตัวเองก็เก่งไม่แพ้ใคร แต่สมิงพระรามก็กังวลว่ากลัวจะถูกครหาว่าเป็นการหาบสองบ่าอาสาสองเจ้า จึงขอรอดูไปก่อน แต่เมื่อสมิงพระรามใคร่ครวญดูอีกที ก็คิดกลัวว่าถ้าปล่อยให้กรุงอังวะแพ้ อาจจะเกิดภัยมาสู่กรุงหงสาวดีได้ สมิงพระรามจึงรับอาสาออกไปสู้กับกามณี จากนั้นสมิงพระรามได้เข้าเฝ้าพระเจ้าฝรั่งมังค้อง และทูลขอม้าฝีเท้าดีตัวหนึ่ง สมิงพระรามตระเวนหาม้าทั่วเมือง สุดท้ายได้พบลูกม้าจากหญิงม่ายมาตัวหนึ่ง จึงลองเอามือทาบบนหลังม้า ซึ่งม้าหญิงม่ายไม่ยอมทรุดลงเหมือนม้าตัวอื่น แสดงว่าม้าตัวนี้แข็งแรงดี จึงนำม้าที่เลือกไปฝึกให้เชี่ยวชาญ เมื่อถึงวันประชัน สมิงพระรามสังเกตว่ากามณีใส่เกราะแน่นหนามาก จึงออกอุบายขอให้แสดงรำทวนถวายกษัตริย์ทั้งสองเมืองก่อนต่อสู้ เพื่อสังเกตช่องในการสอดทวนเข้าไปแทงได้ ในระหว่างที่กามณีกำลังรำทวนนั้น สมิงพระรามสังเกตเห็นว่าบริเวณใต้รักแร้และต้นคอคือจุดอ่อนของกามณี เมื่อเริ่มการประชัน สมิงพระรามได้แซงขี่ม้าหนีกามณีไปเรื่อยๆ กามณีจึงขี่ม้าไล่ตามทำให้ม้าของกามณีเริ่มเหนื่อยและเสียท่า สมิงพระรามจึงแทงทวนเข้าใต้รักแร้ และตัดหัวกามณีจนสิ้น ฝั่งพระเจ้ากรุงจีนพ่ายแพ้จึงยอมถอยทัพกลับไป ส่วนพระเจ้าฝรั่งมังค้องก็ยกตำแหน่งมหาอุปราชและยกพระราชธิดาให้สมิงพระราม ต่อมาสมิงพระรามได้อภิเษกกับพระราชธิดาจนมีราชบุตรด้วยกัน อยู่มาวันหนึ่ง สมิงพระรามได้นำราชบุตรไปเข้าเฝ้าพระเจ้าฝรั่งมังค้อง ด้วยความเด็กเล็ก พระราชบุตรได้เผลอจับพระเศียรของพระเจ้าฝรั่งมังค้อง พระองค์จึงเอ่ยขึ้นว่า ลูกอ้ายเฉลยนี้กล้าหาญนัก สมิงพระรามเมื่อได้ยินดังนั้น เกิดน้อยใจ จึงขี่ม้าหนีกลับเมืองหงสาวดีทันที เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเนื้อเรื่องของราชาธิราชตอนสมิงพระรามอาสา นักเรียนได้ความรู้เรื่องอะไรบ้างจากวรรณคดีเรื่องนี้ สามารถฝากข้อสงสัยไว้ใต้คอมเมนต์ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ไว้เจอกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ